สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่ 28 วันพุธนี้นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ จาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตในเรื่องของราคาประจำวันพุธนะครับผมเพราะว่ามันมีการเมื่อเช้าเนี่ยมันมีการปรับเศษเหล็กปรับขึ้นนะครับผม ส่วนรายการอื่นเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของราคากระดาษแข็งที่มีการปรับนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะพาไปอัปเดตพร้อมๆกันนะครับผม ซึ่ง โอเค ก็อย่างแรกเลยในช่วงนี้สถานการณ์ช่วงโควิดเนี่ยก็ค่อนข้างเริ่มรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จากที่ตามดูข่าวดูก็คือเริ่มมีผู้เสียชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้ว่าพยายามแบบป้องกันตัวเองนะครับผมหมั่นล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับรวมถึงการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับผมที่ คือจริงๆของเราก็ใส่ตลอดนะแบบออกมาจากห้องทำงานก็คือใส่เลยเนาะก็อยากจะให้ปกป้องตัวเองไว้นะครับเพราะว่าดูแล้วครั้งนี้น่าจะระบาดรุนแรงอยู่แต่คิดว่าน่าจะคุมได้น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนก็น่าจะคุมได้ เพราะว่าอย่างว่าแหละพวกเราคนไทยเก่งมากๆด้วยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตจากตัวเหล็กหนาก่อนดีกว่าเพราะเหล็กหนามันปรับขึ้นเยอะ อันนี้ก่อนได้ไหม ขอแวะเหล็กบางแป๊บนึงเพราะมันอยู่ใกล้อ่ะเหล็กบางนะครับผมวันนี้นะครับเหล็กบางหน้าร้านแบบนี้นะครับปรับราคาขึ้นไปบาทหนึ่งนะครับวันนี้เหล็กบางจะอยู่ที่7.50 บาทนะครับผมสำหรับเหล็กบางนะครับเหล็กบางไม่ว่าจะเป็น โครงแอร์แบบนี้ เป็นพวกแบบที่ใส่ของในตู้เป็นเตารีดเป็นพวกเหล็กบางเป็นโต๊ะเป็นรางไฟ พวกนี้วันนี้ราคาปรับขึ้นมาบาทหนึ่งเป็น7.50 บาทนะครับผมสำหรับพวกนี้นะครับต่อมา สำหรับตระกูลเหล็กหนานะครับผมเหล็กหนาเนี่ยวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ10.50 บาท เหล็กหนาปรับขึ้นสูงมาก 10.50 บาทจนถึงที่13 บาทแล้วนะครับสำหรับพวกตระกูลเหล็กหนานะครับสัปดาห์นี้เหล็กหนามันปรับขึ้นไปนะครับผมเพราะว่า อย่างว่าเท่าที่ตามดูนะก็คือตอนนี้ราคาเศษเหล็กหนาเนี่ยมันปรับขึ้นแล้วก็ตัวอย่างในพอร์ตหุ้นของไม่ว่าจะเป็นในของทาทาสตีลหรือเป็นของ ที่เป็นตระกูลเตาหลอมเนี่ย เท่าที่ดูเมื่อช่วงวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยกราฟราคาในพอร์ตหุ้นก็คือปรับขึ้นทั้งหมดเลยก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดเดาว่า ตัวราคาเหล็กหนาเนี่ยน่าจะมีทิศทางดีน่าจะมีทิศทางดีนะครับสำหรับใครที่มีเศษเหล็กเยอะๆก็อันนี้อาจจะเป็นช่วงที่จังหวะที่ดีที่สุดเลยล่ะของคุณเลยล่ะเพราะว่าราคาที่มันแตะมา13 บาทเนี่ยครั้งสุดท้ายเลยเนี่ย น่าจะประมาณเมื่อตอนสักผมอายุประมาณ10 18 17 18อะช่วงเมื่อสัก13 14 ปีที่แล้วอะประมาณนั้นอะที่เหล็กหนามัน13 บาทอะ เพราะว่าหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยเห็นแตะ10 บาทเลยปกติเหล็กหนาถ้าเกิดช่วงปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่5 บาท 7 บาท 8 บาทเต็มที่เนี่ย8 บาทเต็มพิกัดเลยแต่ว่าตอนนี้มันปรับขึ้นมาเป็น13 บาทแล้วนะครับผมเอาไปเดี๋ยวไปเดินข้างในกันต่อดีกว่า แล้วก็จะมีในส่วนของ อันนี้อาร์ตแกะอะไรอยู่เอ่ย หม้อข้าวกาต้มน้ำกาน้ำร้อนแบบนี้นะครับผมวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7.50 บาทนะครับผม แล้วก็จะมี ไอ้พวกอันนี้หม้อข้าวเขาแกะอะไรบ้างแป๊บนึงนะอาร์ตหยิบนั้นให้พี่หน่อยไอ้ตัวตูดหม้อข้าวเนี่ยหม้อข้าวเนี่ยที่เขาแกะกันมาก็คือแกะเจ้าตัวนี้แกะตัวตูดหม้อข้าวมาตัวนี้จะเป็นตัวอลูมิเนียมตูดหม้อข้าวนะครับผมไอ้ตัวอลูมิเนียมตูดหม้อข้าวแบบนี้วันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ13 บาทตัวเนี้ย แล้วก็ในหม้อข้าวมีอะไรอีกอาร์ตขออลูมิเนียมบางบ้างจ้ะมีไหมในตัวหม้อในมันนะ ไม่มีใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรมันจะมีหม้อไอตัวหม้ออลูมิเนียมที่อยู่ในหม้อหุงข้าวตัวนั้นนะครับผมให้แยกออกมาจากหม้อข้าวเพราะตัวอลูมิเนียมบางเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ38 บาท38 บาท โอเคไปเดินทางต่อดีกว่าและอันนี้อย่างที่ช่างผมแกะอยู่เขาทำการแกะทองแดงออกมานะครับผมอันนี้ทองแดงหรือมีเนียมนี่พี่เบิร์ตขาวๆแดงใช่ไหมพี่ อ๋ออันนี้น่าสนใจผมจะบอกว่าระวังดีๆเนอะตอนนี้มันมีอยู่2แบบเนี่ยคนน่ะพลาดหลายคนแล้วอันนี้อะไรพี่อันนี้อ๋อนี่กล้องโฟกัสตรงนี้ อันนี้ดูดีๆนะครับเห็นไหมเป็นสายเหมือนกันแต่ข้างในนี่เป็นเนื้อสีแดงแต่ตัวนี้จะเป็นเนื้ออลูมิเนียมเลยเนี่ยตัวนี้คนค่อนข้างโดนกันเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นร้านของเก่ามือใหม่ๆเนี่ยพยายามแกะดูดีๆนะครับผมน้ำหนักก็จะไม่เท่ากันขอบคุณจ้าพี่เบิร์ต สำหรับตัวทองแดงเส้นเล็กแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ210 บาทนะครับผม210 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอลูมิเนียมที่เป็นสายขาวๆอลูมิเนียมแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ38 บาท38 บาทไปเดินทางต่อ อันนี้ก็จะเป็นไส้ตัวไส้แอร์ทองแดงตัวไส้แอร์ทองแดงก็คือมันจะมีท่อทองแดงร้อยไปร้อยมาอยู่ข้างในตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ95 บาท95 บาท ส่วนหม้อน้ำ วันนี้ยังไม่มีบางพี่อลูมิเนียมหม้อน้ำ นี่อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำอลูมิเนียมหม้อน้ำแบบนี้นะครับลูกค้าครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ26 บาทอลูมิเนียมหม้อน้ำเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยเขาจะไม่มีท่อทองแดงข้างในตัวนี้จะถูกกว่า นี่นะฮะนี่นะครับ ให้ดูชัดๆอย่างนี้เลยสังเกตดูมันจะมีท่อทองแดงอยู่ข้างในถ้ามีท่อทองแดงข้างในปั๊บเนี่ยกิโลกรัมละ95 บาทแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวทั้งตัวเป็นลูกหม้อน้ำแบบนี้จะอยู่ที่26 บาท26 บาทอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับผม ไปเดินทางต่อ อันนี้รถเราเพิ่งจะกลับมาสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับแล้วคุณเนี่ยไม่สามารถเอาขยะมาขายกับผมที่ร้านได้เนี่ยในเทศบาลพิโลกนะในเทศบาลพิษณุโลกนะแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบริษัทเรานะครับมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลแบบนี้ให้นะครับผมขั้นตอนก็ง่ายมากเลยครับ สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผม @cwrecycle หรือสามารถโทรได้ที่ 0923477227 นะครับ คุณแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานแบบนั้นจะจัดรถเนี่ยไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้ารอรับเงินอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกกรอบเนาะขายได้หมดไม่ว่าจะเป็นพวก เฟรมรถมอเตอร์ไซค์เฟรมรถมอเตอร์ไซค์โครงปรินเตอร์ โครงแอร์นี่พวกโครงแอร์ โครงแอร์ก็สามารถขายได้รวมไปถึง หน้ากากหมวกกันน็อกแบบนี้ก็สามารถขายได้ทั้งหมดนะครับผมพวกนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปหาที่ทิ้งเลยต่อมาที่ขายได้ก็คือ พวกสายไฟแบบนี้พวกสายไฟแบบนี้ สายไฟแบบนี้นะผมจะแนะนำว่าให้ปอกมาเพราะว่าอะไรถ้าขายแบบนี้ก็ขายได้ขายแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ20 บาทแต่ถ้าเกิดปอกมาให้ผมเนี่ยทองแดงนะจะอยู่ที่210 บาทแล้วก็เปลือกก็สามารถขายได้เปลือกเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ เปลือกสายไฟวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ2.50 บาทครับผม2.50 บาทครับ โอเคไปเดินทางต่อดีกว่า ลูกสาวเราทำอะไรนะใส่ถุงมือทำอะไร หยิบของในตู้เย็นใส่ถุงมือด้วยแม่สุดยอดจริงๆยายสวัสดีครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกรวมนะครับผมพลาสติกรวมหน้าร้านวันนี้นะครับราคายังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาทนะครับผมพลาสติกรวมวันนี้หน้าร้านอยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาท พลาสติกรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้กะละมังตะกร้า กระถาง อะไรอีกอะ เยอะแยะเลยอะไรก็ตามที่เป็นพลาสติกที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอะ ที่บริเวณก้นบรรจุภัณฑ์มันเขียนไว้มันมีตัวเลขเดี๋ยวพี่เปิดทางนิดนึง โอเค เอาจริงๆนะพี่ว่านะแบบว่าตอนนี้เราเห็นเนาะเห็นว่าพวกผู้ประกาศข่าวอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ พูดประกาศข่าวอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาต้องเหนื่อยมากแน่เลย <laughs> ขนาดแบบว่าเราพูดแค่นี้มันยังเหนื่อยเลยเหมือนแบบ หายใจไม่ทันแต่เราก็ต้องช่วยกันเราก็ต้องช่วยกัน อ่ะมา อันนี้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวหาให้ ดูเป็นตัวอย่างอันนี้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ขายได้นะฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้ อันนี้จะมองเห็นไหมเนี่ย กล้องโฟกัสให้หน่อยได้ไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็จะมีตัวเลขเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาอยู่ที่บ้านนะครับผมอยากให้เราลองดูที่บริเวณก้นของบรรจุภัณฑ์เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5ลูกค้าไม่ต้องไปหาที่ทิ้งไม่ต้องไปหาที่ทิ้งย้ำอีกครั้งหนึ่ง เบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5แล้วถ้าพลาสติกรวมเนี่ยกิโลกรัมละ5.50 บาทแล้วเราควรจะคัดแยกอะไรออกมาบ้างขวดเพกแบบนี้ ขวดเพชรเนี่ยที่มันเป็นเบอร์หนึ่งแบบนี้นะอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาท8.50 บาทอยู่กิโลกรัมละ8.50 บาทขวดเพชรมีอะไรบ้างมีขวดน้ำยาบ้วนปากมีขวดน้ำดื่มแบบนี้มี ขวดเป๊ปซี่แบบนี้พวกนี้เป็นขวดเพชรจะอยู่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาท ต่อมาที่ผมอยากให้ลูกค้าแยกก็คือ นี่ครับ ขวดน้ำดื่มขุ่นโพลาริสแบบนี้ขวดน้ำดื่มขุ่นโพลาริสแบบนี้ก็ให้แยกออกมาจากพลาสติกรวมเพราะว่าขวดน้ำดื่มขุ่นโพลาริสเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทกิโลกรัมละขออภัยครับกิโลกรัมละ8 บาทกิโลกรัมละ8 บาทพลาสติกรวม5.50 บาทตัวนี้อยู่ที่8 บาทแล้วก็ตัวขวดเพชรใสเมื่อกี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาทแบบนี้8 บาทนะแบบนี้8 บาทขวดใส8.50 บาท โอเค อันนี้เราคนเดียวไหวไหมนะหรือต้องเอาคนมาเสริมไหม ไหวใช่ไหมเพราะว่าพอดีพี่คนเขาไม่ผ่านทดลองงาน ไปเดินทางต่อ ก็ตอนนี้ก็ต้องการผู้หญิงอีกสัก รับกี่คนดีผู้หญิง สักคนสองคน ได้อยู่ยังไงเดี๋ยวว่าฝากขายให้บ้างนะรับผู้หญิงเพิ่มสักคนสองคน นี่ก็จะเป็นลักษณะของออกไปจัดเก็บข้างนอกนะครับผมก็จะมีทีมงานมีรถออกไปจัดการเก็บขนยกให้คุณเรียบร้อยเลยเอาไปเดินทางต่อ ต่อมากระดาษแข็งแบบนี้ กระดาษแข็งแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยปรับลงมานิดนึงแต่ว่าราคาก็ยังสูงอยู่ดีกระดาษแข็งหน้าร้านวันนี้จะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ5.50 บาทนะครับผม5.50 บาทปรับลงมา20 ตังค์สำหรับกระดาษแข็งนะครับตอนนี้กระดาษแข็งอยู่ที่กิโลกรัมละ5.50 บาทนะครับผมแต่ก็ราคาก็ยังสูงอยู่ดีแหละ แล้วก็เห็นมีคำถามใน YouTube นะที่ถามมาว่าเครื่องจักรแบบนี้สั่งจากไหนซื้อจากไหนก็ จากนครปฐมครับผมใช้จากที่โรงงานนครปฐมครับสามารถ search ใน Google ได้เลยพิมพ์ว่าโรงงานเครื่องจักรใหญ่นครปฐมนะครับผมสั่งจากที่นั่นมานะครับ ราคาตัวหนึ่งมันเท่าไหร่รู้สึกเครื่องนี้130,000มั้งเครื่องนี้130,000เครื่องเหลืองนี่150,000แล้วก็ไอ้เครื่องนั้นนี่130,000สเปคมันไม่เหมือนกันอ่ะ กระดาษย่อยแบบนู้นนี่พวกกระดาษย่อยฝอยๆกระดาษรวมสีแบบนี้ วันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ3.50 บาทอยู่นะครับผม3.50 บาทอยู่ อันนี้ก็จะเป็นขวดเพชรใสเพชรใสนี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาท8.50 บาท โอเค หลายเที่ยวเลยครับ แสดงว่าช่วงนี้ขายดีใช้ขวดเยอะ
เดี๋ยวที่เหลือนะ ตอนนี้ขอเป็นกล่องลีโอกับกล่องเหล้าเพราะว่ากล่องช้างกับกล่องเบียร์สิงห์อ่ะมันใช้ไม่ได้
อ๋อเอ๊ะแต่ปกติเขาก็ไม่ได้เอาลีโออยู่แล้วนี่ครับ
เอาลีโอก็เอาเพราะบางทีก็ถ้าเหล้ามีก็เอาเหล้าถ้ามีลีโอพี่ก็จะเอาลีโอไป
อ๋อ อ๋อ
ลีโอรุ่นใหม่ใช้ไม่ได้เลยกล่องช้างก็ใช้ไม่ได้กล่องพวกนี้เอาพวกวังวาลีพวกเหล้าขาวใส่ลีโอได้หมดเลย
อ๋อ ได้
จ้า
เดี๋ยวผมลองดูให้เดี๋ยวผมลองดูให้ โอเคอันนี้เขาก็มาซื้อขวดเอาไปเขาเรียกว่าทำอะไรนะตัวเหล้าชุมชนเหล้าชุมชน โอเคไปต่อ สำหรับน้ำมันพืชแบบนี้นะครับผมน้ำมันพืชแบบนี้ผมก็จะพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเททิ้งผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้มีเศษอาหารผสมแล้วก็อย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับผมลูกค้าเนี่ยสามารถกรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยนี่กรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยน้ำมันพืชวันนี้นะครับหน้าร้านซื้ออยู่ปี๊บละ320 บาทนะครับเอามาขายที่ร้านผมนะน้ำมันพืช เต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บเอาลูกค้าเอามาที่ร้านเนี่ยจะอยู่ที่320 บาทนะครับผม320 บาทนะครับก็ปี๊บหนึ่งก็จะหนัก18 กิโลกรัมก็ถ้าเกิดชั่งปุ๊บเกิน18 กิโลกรัมเต็มปี๊บได้เลย โอเคไปเดินทางต่อดีกว่า ต่อมา อันนี้จะเป็นพวกตระกูลกระป๋องเหล็กแล้ว กระป๋องเหล็กแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกระป๋องเบอร์ดี้กระป๋องเนสกาแฟแต่เนสกาแฟพี่เห็นเขาออกข่าวมาแล้วว่าเขาจะยกเลิกกระป๋องเหล็กเขาจะใช้กระป๋องอลูมิเนียมท่านต่อไปก็จะคัดแยกง่ายขึ้น <coughs> โอ้ย หายใจไม่ทันแบบเวลาปิดแมสอย่างเงี้ยหายใจไม่ทัน กระป๋องเหล็กวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทเมื่อกี้กิโลกรัมละ5 บาท ไปเดินทางต่อดีกว่า อันนี้จะเป็นพวกแกลลอนละ สังกะสีไหมแปะสังกะสีหน่อยไหม สังกะสีเก่าแบบนี้นะครับวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับผม กิโลกรัมละ5 บาท ตัวซีลแลบนี่อันนี้ซีลแลบอักกอน ตัวนี้รับซื้อนะครับผมที่เป็นซีลแลบแบบนี้นะครับผมขายผมได้หมดเลยนะฮะ นั่นพวกถุงหิ้วถุงพลาสติกอะไรต่างๆก็ตามแต่สามารถขายผมได้หมดเลย ถุงยืดไอ้พวกถุงไม่ใช่ถุงยืดขออภัยถุงหิ้วพลาสติกที่มันยืดได้ผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1 บาทนะครับและถ้าเกิดแบบว่ามีร้านค้าที่ต้องการจะมาขอซื้อถุงจากผมหรือรถที่จะวิ่งมาซื้อถุงจากผมอย่างเงี้ยก็อาจจะลองเสนอราคาให้ผมดูได้นะครับผมถ้าเกิดผมได้ราคาที่สูงมากขึ้นเนี่ยก็ผมก็จะมาตั้งราคารับซื้อที่สูงขึ้นนะครับผมเพราะว่าอย่างผมซื้อหน้าร้านอยู่บาทหนึ่งเงี้ยถ้าเกิดคุณมาขอซื้อ2 บาทอย่างเงี้ยอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยผมอาจจะขายให้ไม่ได้ นะครับผมแต่ถ้าเกิดราคามันได้กันอย่างเงี้ยก็โอเคก็เดี๋ยวผมจะจัดสรรให้ผมไม่เคยห่วงอยู่แล้วเรื่องข้าวของถ้าเกิดราคาได้ผมขายได้หมดนะครับผม โอเค มันก็เป็นตามกลไกตลาดนะถ้าเกิดว่าผมขายได้แพงผมก็ตั้งราคารับซื้อสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ยิ่งดีด้วยซ้ำไปแบบเวลามีคนมาขอเสนอซื้ออย่างเงี้ยเราดีใจด้วยซ้ำอยากให้เขาเสนอราคาเข้ามาซื้อกันเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป่ากำลังไล่ฟันเคลียร์เรื่องพลาสติกอะไรนะฉลากฝาเนี่ยต้องทำการแกะให้เรียบร้อยนะเห็นไหมแกะแยกฝา แยกสีแยกประเภทต่างๆอันนี้ก็ฟันให้เรียบร้อยเพราะอันนี้มันเข้าเครื่องไม่ได้ โอเค อ้าวทำไม ข้าวของร่วงแบบนี้ไม่โอเคเลยไหนดูซิ เดี๋ยวเก็บต้องเก็บให้เรียบร้อย ไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้มันไม่เรียบร้อย น่าจะเป็นฝีมือลูกค้าแน่เลยใช่ไหม เด็กเราไม่น่าทำแบบนี้อ่ะแจ็คเดี๋ยวพี่ฝากนี้เข้าที่บ้างนะ ไม่ต้องเอาไปเข้าอัดเนอะเอาไปเข้าใส่ขวด โอเคต่อ อ่ะอันนี้เป็นพวกอะไรบ้างอันนี้เป็นพวก PVC อัปเดต PVC หน่อยไหมไม่ได้อัพนานละ PVC สีฟ้าอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาท กิโลกรัมละ5 บาทนะครับผมสีฟ้าอยู่5 บาท แล้วก็อะคริลิกแบบนี้ระวังหัวนะอะคริลิกแบบนี้ พวกอะคริลิกเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทเหมือนกันนะครับผมพวกอะคริลิกต่างๆแผ่นป้ายอะคริลิกได้ทุกสี อันนี้เป็นเปลือกรวมเปลือกสายไฟกิโลกรัมละ2 บาท 50เสือน้ำมันเสือน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาท 3 บาทไปเราไปเดินทางต่อดีกว่า อันนี้ต้องอัปเดตหน่อยนะผ่านสักหน่อยเนาะ สำหรับเบียร์ช้างวันนี้ราคาเดิมนะครับผมช้างลังละ12 บาทช้างลังละ12 บาทแล้วก็ลีโออยู่9 บาท 50นะครับผมราคาเดิมนะครับ พวกสมุดไม่ใช่สมุดพวกหนังสือนิตยสารที่เป็นพิมพ์สีแบบนี้วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาท 50 3 บาท 50มีฝากบ้างนะ กระดาษแข็งวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาท 50ย้ำนะครับผมกระดาษแข็งมันปรับลงมานิดนึงวันนี้อยู่ที่5 บาท 50สำหรับกระดาษแข็งเนี่ยฮะตัวนี้นะครับอยู่ที่5 บาท 50นี่ก็ใกล้ได้คันรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ปล่อย แล้วก็กระดาษขาวดำ ขาวดำราคาเดิมขาวดำราคาดีขาวดำเนี่ยอยู่ที่5 บาท 70 5 บาท 70 5 บาท 70 แล้วก็ <laughs> เมื่อกี้น้องผู้ช่วยผม ถอยหลังก็ไปชนกับลูกอัด โอเคอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ มีอะไรไหมที่ยังไม่ได้พูดถึง ในห้องมีเนียมมีอะไรน่าสนใจไหม ไปดูในห้องมีเนียมดีกว่า นี่วันนี้เด็กๆเราก็ฟังเพลงอกหักอีกแล้วอลูมิเนียมฉากไหมอลูมิเนียมฉากแบบนี้นะครับผมวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ43 บาท43 บาท 43 บาท แล้วก็อลูมิเนียมบางแบบนี้อยู่ที่38 บาท38 บาทอลูมิเนียมบางอลูมิเนียมบางอยู่38 บาทไป เดินทางต่อโอ้อกหักจริงๆเลยวันนี้ นี่ขวดโซดา ไปปิดคลิปข้างหน้าดีกว่าเพราะลูกค้าเริ่มเยอะแล้วตรงนี้เดี๋ยวขวางเขา สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะพี่ อันนี้เศษเหล็กทั้งคันเลย ผิดตรงนี้ไหมผิดตรงนี้ไหมปรับแสงหน่อยไหม โอเคช่วงนี้นะครับผมช่วงโควิดนะก็อันนี้คือจะขอจากลูกค้าว่าเนื่องจากสถานการณ์ช่วงโรคระบาดโควิดนะครับผมก็จะขอให้ลูกค้าเนี่ยช่วยในการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมเข้ามาในร้านผมเนี่ยก็ขอให้ช่วยใส่ในเรื่องของหน้ากากอนามัยไว้นิดนึงนะครับ ทั้งความปลอดภัยของตัวท่านด้วยเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้คุณไว้ใจทีมงานของเราแล้วก็ผมก็จะได้ save ในเรื่องของทีมงานของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องช่วยกันนะครับผมเพื่อจะผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะฮะก็จะขอในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็คุณสามารถรออยู่ที่บริเวณในรถหรือบริเวณรอบรถก็ได้นะครับผมแล้วผมจะลงให้คือไม่ต้องช่วยผมลงซึ่งปกติแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องช่วยลงอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานน้องๆของผมเป็นคนจัดการลงของให้นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เองโอเคก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมากเลยนะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันพุธเนี่ยก็อย่างที่บอกราคามันอาจจะมีปรับเหล็กปรับขึ้นเหล็กปรับขึ้นสูงนิดนึงส่วนกระดาษแข็งก็ปรับลงมาแค่นิดเดียวแต่ที่เหลือราคาก็ยังยืนพื้นอยู่แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของราคาหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ใน Facebook ใน YouTube พิมพ์ไว้ได้หมดเลยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งไล่ตอบให้แล้วก็ถ้าเกิดตอบช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ก็จะพยายามปรับปรุงตอบให้ได้ไวขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมานั่งตอบคอมเมนต์เองนะครับแล้วก็ สามารถทักทายกันได้ฝากติดตามกันไว้ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ทาง LINE ของบริษัทเนี่ยก็จะเป็น @CWRECYCLE นะครับผม @CWRecycle นะครับสามารถ add Line มาได้เลยนะครับถ้าเกิดจะให้เราออกไปจัดเก็บขยะให้นะครับอาณาเขตการจัดเก็บของเราก็จะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับสวัสดีครับ